ว่าฝั่งลาวนี่ต้องเน้นของไทยเด้ ของไทยนี่จะว่าดีสำหรับประเทศลาวหั้นนะ แต่ว่าประเทศไทยนี่สิเน้นของไต้หวันแม่นบ่
มันเครื่อง
บ่แม่น แบบประเภท
เครื่องใช้เครื่องสอย
อะไหล่รถนี่นะ
อ๋อ
แม่น
แม่น ส่วนหลายต้องทางไต้หวัน
แม่นเนาะ แม่น จะเน้นของไต้หวัน
ตามที่เฮาแบบเคยไปเปลี่ยนมานะ
แม่น เพิ่นสิแนะนำให้มีทำนองนั้น
เขาสิบอกดอก รุ่นนี้ดี รุ่นนี้ไม่ดี รุ่นนี้มาจากที่นู่น รุ่นนี้มาจากที่นี่
แม่น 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 ก็เฮาจะได้เลือกราคา
เปลี่ยนเครื่องอะไหล่รถอะนะ
ไต้หวันก็เหมือนจีนตอนนี้ เหมือนกันประสิทธิภาพ แล้วก็ไต้หวันจะเริ่มแบบเป็นทำดีขึ้นมาเยอะแล้ว
โอ้
เจ้า สบายดีเนาะ ผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามสาวบุญมา ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะ ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ ที่ให้การติดตาม มื้อนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องบุญมา Channel อีกแล้วเนาะ มื้อนี้สาวบุญมาก็มาหา ที่ว่าได้ยินข่าวว่า FC ทางฝั่งไทยเนาะ มาหลิ้นนำพ่อแฝดเนาะ ก็เลยแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นเนาะ ซั่นแล้วเฮาเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นพร้อมๆ กันเลยเนาะ นี่ก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ซั่นนะ เข้าไปทักทายสบายดีเพิ่น โอ้ สบายดี
สบายดี สวัสดี
สบายดี
สาวอะไรอีกอะครับ
บุญมา
สาวบุญมา
เจ้า สบายดี
นี่ที่สาวบุญมาที่ไปน้องเข็มใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
แม่น
น้องเข็มเป็นไงบ้าง
โอ้ กะรู้สึกว่าเพิ่นไคๆ แน่อยู่ หากะมาฮอดบ่ โอ้
อร่อยมาก
ผมเปิดดูรายแรกเลยน้องเข็ม
คือว่าตอนนี้ก็เมนูเพิ่นก็คือว่าสาวไลตำส้มตำให้กิน
แล้วก็
โอ้ มากันจักคนน่ะนี่
แล้วแต่ว่าเราจะสั่ง
โอ้ มากันสามคน
เผ็ดเปล่า
อันเนี้ย
มาตั้งใจไปเยี่ยมน้องเข็ม
มันเป็นเหมือน
มาน่ะบ่ แต่เยี่ยมน้องเข็มนะ
เมื่อกี้ผมดูแล้ว
โอ้ มาแล้วแม่นบ่
ใช่ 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 เหมือนน้ำพริกเผา
แล้วเมื่อกี้
แต่ว่าผมไม่สะดวกไป เขาจะไปรับน้องเข็มลงมานะ
โอ้
ใคร คนนี้ น้องหมี คนนี้คนไหนอะ ที่ว่าเขาจะไปเหรอ
อ๋อ
ใช่
นี่น่ะ ตั้งใจมาที่นี่บ่ หรือว่ามาหา
ครับ
มาบ้านพ่อแฝดน้อยเลยบ่
แม่น
ใช่ ใช่ ใช่
แม่น ก็คือเพิ่นตั้งใจสิมาหาทางเยี่ยมยาม
จะมาหา จะมาหาเสี่ยแฝด
โอ้
โอ้ย อย่าว่าจังซั่นเลยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็สมพรปาก
โอ้ สาธุ
เนี่ย มันต้องปังไว้ก่อน
อ๋อ ครับ
อ๋อ ทาง
เดี๋ยว
ตั้งความหวังไว้ก่อน
สำเร็จ
โดย
มาอาณา มาแต่ทางใดก่อนนี่นะ
เพิ่นถามมาแต่ฝั่งไทยจากจังหวัดจันทน์เนาะ
โอ้
จังหวัดตราด
ใช่
อ๋อ จังหวัดตราด
โอ้ ไกลเลยเนาะ
โอ้
โอ้
100 โล
จันทบุรีแล้วก็ตราด
โอ้
ตราดจันทบุรี
อืม แมนแมน
จังหวัดจันทน์นี่ตอนนั้นนี่พ่อแฝดเคยไปอยู่เด้ แบบว่าไปต่อบัตรนะต่อพาสปอร์ตน่ะ
ไปต่อที่นู่นนะ
แม่น
ไปต่อที่
เพราะเราไม่อยากขามมาฝั่งลาวนี่
มันแหลมเนี่ย
อืม
อืม ก็จันทร์น่ะ
ที่จันทร์น่ะ
ที่ป๋าไปนะครับ ในเมืองจันทร์เลย
อืม
แม่นแม่น
จากศาลากลางเหรอ
ใช่
ถูกต้องที่เราไปทำกันนั่นแหละครับ
อืม
ที่เราไปทำ
มีที่เดียว
อ่าอืม
ครับ
นั่งรถนี่ไปประมาณเที่ยงคืนนี่ไปฮอดพุ่นก็ประมาณอยู่ 5 โมงเช้า
อืม
โอ้แต่ว่ารถตู้นี่ขับไว
อืม
แต่ว่าที่จันทร์น่ะ จันทบุรีทำวันนั้นเนี่ยวันก่อนวันเดียวได้นะ
แม่นไปต่อแล้วก็กลับเลยเพราะว่าตอนนั้น
ผมทำอ่ะ ไปทำวันจันทร์
อืม
พอวันพุธส่งมาให้แล้ว
อืม
โอ้ถือว่าเร็วอยู่เนาะ
ตอนนี้มันมีแบบด่วน
1,040 บาท
เอาไปมอบเงินให้น้อง
ด่วนไป ทำชั่วโมงนั้นแล้วก็ได้วันนั้นเลย
อืม
3,000 บาท
อืมด่วนเลย
โอ
คน้ไทยนะด่วนได้เลย3,000 บาท
อ่า
อยู่บ้านเฮานี่ด่วนนี่อาทิตย์หนึ่งเนาะ
อาทิตย์หนึ่ง
อืม
เดี๋ยวก็
อืม
จักพันละ6,000บ่
แต่ว่าถ้าทำไม่ด่วนนี่ก็คือ 3 วัน3
6,000 ในบ้านเฮา
วันถึง5 วันส่งไปรษณีย์
แม่น
ได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้ทิศหนึ่งได้บ่เดี๋ยว
อาทิตย์หนึ่งบางเทื่อยังบ่ได้ครับ
ด่วน เนาะ
แม่น
1,040 1,040
เอาแล้วคนนี้ใคร
บ่ด่วนกะ
บ่บ่อย
อ๋อ
ที่ว่าเฮาไปเฮือนเราเมื่อกี้นี่
อ๋อเหรอ
แม่นแม่น
บ้าน
อืม
ใครนะ
บ่บ่อย
โอ้บอย
พี่โต้ง คนข้างๆก็
อืม
แล้วน้ำมันแล้วเปลี่ยนที่ไหนดีไทยหรือลาว
ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
แล้วก็นั่งคุยกันแบบไม่ได้คุยเสียงเบานะคุยเสียงดัง
เสียงดัง
พอเสียงดังพวกไอ้คนข้างๆก็เฮ้ย พอฟังแล้วก็เลยหันมาถาม
อืม
น้ำมันเครื่องฝั่งไทยฝั่งลาวเปลี่ยนดีกว่ากันนะก่อน เราก็แหม
อืม
บ่ถ้าว่าฝั่งลาวนี่ต้องเน้นของไทยเด้ ของไทยนี่จะว่าดีสำหรับประเทศลาวหั้นนะแต่ว่าประเทศไทยนี่สิเน้นของไต้หวันแม่นบ่
อื ม
มันเครื่องเหรอ
บ่แม่นไปประเภท
เครื่องใช้เครื่อง
อะไรรถ
สินค้าอะไหล่
สอยนะ
สินค้าสินค้า
รถนี่นะ
อ๋อ
แม่นครับ
แม่ส่วนหลายต้องทางไต้หวัน
แม่นเนาะ แม่นจะเน้นของไต้หวัน
แม่นตาที่เฮาแบบเคยไปเปลี่ยนมานะ
ครับ
แม่นเพิ่นสิแนะนำให้มีทำนองนั้น
ส่วนหลายสิมาทางนั้นนะ เขาสิบอกเรารุ่นนี้ดีรุ่นนี้ไม่ดีรุ่นนี้มาจากที่นู่นรุ่นนี้มาจากที่นี่
อืมอืม
แม่นแม่นแม่นก็เราจะได้เลือกราคาถูก
<laughs> เขาสิแนะนำถ้าเฮาไปเปลี่ยนเครื่องอะไรรถอะนะ
อืม
ก็ไต้หวันก็เหมือนจีนนะตอนนี้เหมือนกันประสิทธิภาพแล้วก็ไต้หวันจะเริ่มแบบเป็นทำดีขึ้นมาเยอะแล้ว
แม่น มันก็ประสิทธิภาพมันก็
โอ้
เพราะว่าอะไรเนี่ย
อุปกรณ์ หรือพวกอะไหล่รถต่างๆก็ของไต้หวันนะ
แฟบ ทำไรหรืออะไรของใช้ซัก หรือเปล่า
ใช่ครับไต้หวัน
เพราะว่า
แฟบ
ทางลาวนี่
ขึ้นไปเปลี่ยนกลางนาเลย
เทกระพือขวดจะ
ทนมา
อืม
มีฟอง
แม่นแม่นแม่นมันบ่ค่อยเป็น
เมื่อ
เก่ง
ฟองน่ะ
เพราะว่า
โคตรเก่ง
ไทยนี่นิดเดียว
แม่นแม่นแม่น
ก็ไม่ผิด
บางทีเทลงไปครึ่งถุงแล้วก็
เปลี่ยนไม่ดี
ถูกครับถ้าเป็นงานไต้หวันถ้างานแท้ก็
ยังบ่ค่อยเป็นฟองน่ะ
ราคา
บางทีเป็นคราบนี่เฮาขยี้ขยี้นี่เวลาเราซักมือนี่
รวม
เพราะว่า
ก็ยังบ่ค่อย
ทำสี
แล้วเกลือเ
ออกปานใด
ทำอะไรด้วยทำสีอะไรด้วยรวมค่า
พราะว่าแล้วเกลือนี่มันก็จะ เลอะ
แม่นแม่น บ่คือ
โดนไฟสปอตไลท์
นี่เราไม่รู้ว่าเราก็พูดตามใน
ซื้อไปสปอตไลท์อีก
ก็เลยต้องตกประมาณ
แต่ส่วนมากนี่ ของไทยนี่ก็ดีแน่
ไม่เป็นไร
ว่านิยมของไทยเยอะ
แต่ก็ ดีหมดนั่นแหละคุณภาพก็ค่อยๆค่อนข้างว่าแต่ว่าอาจจะดีไปคนละแบบนะ
ประเทศเขมรเขาก็นิยมไทย
แม่น
เพราะว่าทางเขมรเนี่ย อย่าทางแฟนผมอ่ะเขามาเนี่ย เขาจะมาซื้อกลับไปทุกที่เลย ซื้อที่ไทยก็ถามว่าจะขนไปทำไมให้มันเหนื่อยเนี่ย ให้มันลำบากทำไมเนี่ย ว่าที่เขมรมันก็มีแต่มันไม่ดีอ่ะ
โอ้
ก็จะซื้อใส่กล่องใส่อะไรกลับไปเหม็น ไม่ว่าแฟบไม่ว่าอะไรอะไรก็จะซื้อไปเยอะ ซื้อกลับไปเขมร แต่เราก็ไม่รู้ก็ตามบนเขาว่าเราก็ไม่เลยใช้ ของ จีนของเรา แต่ว่าจริง
ให้กินข้าวเที่ยงบ่นี่
แม่นแม่น
ข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยง
มาเหมารวบรวมมาที่
โอ้
ๆบางทีเราซื้ออุปกรณ์การเกษตรอะซื้อของจีนมาใช้ทีเดียวทิ้ง
โอ้
อิ่มแล้วหนู
อิ่มด้วยเนี่ย
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็ไม่รู้
พี่เต๋าดูตำข้างหน้าดูข้างหน้าเลย
จะบอกว่าอิ่มแล้วก็ไม่รู้ทำไมอิ่มไม่รู้จะทำ
ไม่เอาขอบคุณอะไรจะป้า ถ้ากินเบียร์ลงไปนี่หนูก็ขับรถไม่ได้
เดี๋ยวก็บอกจันไปส่ง
บ่จันไปส่งสิจันไปส่งขึ้นได้มาอีกแน่เนาะ เมื่อเฮือนฮะ
เดี๋ยวเมียกลับมาเมียถือ มาคงไปรอไว้
อุ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ม่วนอยู่บ่มาลาวนี่ม่วนอยู่บ่วะ
สนุกไหมป๋า
เออ บ่เข้าใจเนาะ
นั่งหัวเราะอยู่
ถ้ามีอยู่ภาพไปแล้วนี่
เคยมาอยู่บ่แต่เก่าก็มาจักเทื่อแล้วนี่
ไม่เคยเลย
บ่เคย
เนาะ
โอ้มาทำอิฐเนาะนี่
ครั้งแรกในชีวิต
โอ้ครั้งแรกเนาะ
พอจะถึงเหนื่อยเลย
เหนื่อยเลย
พอมา
กี่วันมาฮอดนี่
มาถึงแล้วก็หายเหนื่อย
โอ้
ก็เพิ่นเดินทางตั้งแต่
เดินทาง
เมื่อวานนี่เนาะ มาพักอยู่ มุกดาหารนี่ก็คืนนึงแต่
กลับมื้อนี้บ่นี่กลับมื้อนี้บ่
น่าจะเป็นมื้ออื่น
มื้ออื่นโอ้
คนนู้นก็พาข้ามาหน่อย
โอ้
โชเฟอร์รถวะ
เดินทางมา
นั่นก็คนนั้นเขาหนุ่มมุกดาหาร
โอ้หนุ่มมุกดาหารบ่
ดาหาร
ติดต่อหาเพิ่นได้
โอ้ เพิ่นเป็นผู้ขับรถเนาะ
แม่นสิข้ามไปก็ได้เด้ทางลาวข้ามไปฝั่งไทยก็ติดต่อหาเพิ่นได้เด้
FC ฝั่งไทยที่ไหนที่อยากจะมาหาเรานี่
อ่า
ถ้าเขาจะมาปะมาพบเรานี่
มี
ติดต่อได้เลยเนี่ย
โอ้
ติดต่อ
ติดต่อพี่เต๋าเลยเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้
โอ้
มีจ้ะอันว่า FC อัน
เบอร์โทรไม่เอาโทรแล้ว
ทางน้องเพิ่นอยากมาอยู่
เอาเบอร์เอาไลน์
ขอไลน์ขอเฟซ
พูดคุยจีบกัน
เบอร์ห้องได้ไหม
ถ้าเอาเบอร์เนี่ยโอ้ติดต่อพี่เต๋าแล้วขามฟังโอ้โหเติม
ไปอยู่แล้วจะติดใจ
ไม่รู้เรื่องแล้ว
อ๋อเป็นยังไงครับ
ไปอยู่แล้วจะติดใจจะไม่อยากกลับ
บรรยากาศดีบ่
มันก็ดีหลายเรื่องหลายอย่าง การทำมาหากินหรืออะไรเนี่ยไปอยู่จันทร์อยู่ตราดอ่ะ คนกัมพูชามาหลายคนทีเดียวอ่ะ
ตราดนี่อยู่แถวใดเนาะตราดนี่อยู่ทางเหนือคุณบอก อยู่แถวใด
บอกเขาไปอยู่กัมพูชาไม่เป็นแล้ว
จังหวัดตราดเป็น
เขาจะอยู่เขาไม่อยากกลับแล้ว
ที่ติดกัมพูชา
บางคน
โอ้ทางพี่เนาะ
ทางล่างเลยฮะ
ทำงาน
กัมพูชาตอนล่าง
ไปเรื่อยๆเนาะ
แฟนผมก็คนกัมพูชา
โอ้มาทำงาน
เมียสุวรรณเนี่ยคนกัมพูชา
ก็แถวนั่นสิแม่นจังหวัดเลยจังหวัดนั่นเนาะแถวเหนือนี่เนาะ
เลย
เห็นในหน้าลาย
อีสานอยู่
ทางอีสานทางนี้ส่วนทางนี้
ถ้าทางนู้นมันจะเป็นตราด
นี่ผมเห็นในคน
อ๋อ
กำแพงเพชรกำแพงเพชรตราดขึ้นเหนือ แม่ฮ่องสอน ไปลำปางเชียงใหม่ทางนู้นจะขึ้นเหนือ แต่ถ้าตราดอยู่ตะวันออกทางล่าง ออกเฉียงใต้
โอ้อยู่ทางเฉียงใต้
อันว่า มี FC
คนที่ไปเที่ยวจังหวัดตราดอะ
ถ้าไป
ถ้าไม่รู้จักจริงเขาก็จะไปไม่ได้
แม่สิ
โอ้
จะรู้จักแต่เกาะช้าง เกาะช้างเพราะเกาะช้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตราด
ทีนี้หาข้อมูลเลยจะได้ เวลาก็ถาม
ไปอยู่นานๆแล้วจะติดใจไม่อยากกลับ
บ่
ไว้ เท่ากับ
การทำมา
โทรหาพี่เตา
โอ้
คือการเป็นทำงาน
แต่ห้องแถวนั้นมันใกล้กับขมกเขมรเนาะกัมพูชาเนาะก็เลยมีมาหลายเนาะ
เวลามีเราเวลา FC เราอยากจะมาเที่ยวอะไร
คนนี้แฟนผม
โอ้
ง่ายไง
เมียคนเล็ก
เขารู้จักแล้วอยู่
นี่ไหน
เมียคนเล็ก
โอ้
คุณตามีกี่คนครับ
เวลานี้เหลือสอง
ลูกหรือเมีย
เมีย
หาตังค์เองกระเป๋านี่แหละ
เมื่อก่อนนั้นมีห้า
ร้าน
โอ้
ไม่รู้ในกระเป๋านี่ไม่รู้กี่ล้าน
คุณตาเป็นคนหาเงินเก่ง
เขามีเงินเลี้ยง
แม่นแม่นคนที่มีเมียหลาย
ผมเรียกบุฟเฟ่ ให้หากินเอง
เอาเงินไปแล้วก็ไปหากินกันเอง
ไปตั้งตัวเอาเอง
ขออนุญาตถ่ายรูปไว้นะครับ กลับมากล้องปึ๊บ
เราไปอาศัย
จะเอาไปอวดจะเอาไปอวดสาวไทย นี่ก็มีสาวๆเหมือนกันอย่าเล่นตัวนักนะ
หาสาวลาวสวย
อย่าเล่นตัวนักนะสาวลาวก็มีนะ
ๆถ่ายรูปคู่
โอ้
นี่แหละกูไม่ง้อเองเลยกูมี ดองไว้แล้วเนี่ย
บอกว่าสาวลาวก็มีนะไม่มีแต่สาวไทยอย่าเล่นตัวนักนะ
ทำไปเล่นไปนะ
เดี๋ยวจะพลาดโอกาส
เนี่ยมีแล้วนะเปล่า หลอก
แต่ปลาเนี่ยยังไม่ได้เคยมาเที่ยวเมืองลาวบ่
ฮะ
ยังไม่ได้เคยมาเที่ยวเมืองลาวสักทีบ่
ไม่เคยมาเลย
มาครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกในชีวิต
เป็นจังไดมาครั้งนี้ สนุกบ่ม่วนบ่
สนุกเพราะว่า ความคิดก็รู้ว่านั่งหัวเราะเรื่อยๆ
เออ
ก็นั่ง
ส้มตำอันน่ะ บ้านเมืองลาวกับอยู่พุ่นแซ่บ อันใดแซ่บ แซ่บบ่ แซ่บคือกันอยู่บ่
แซ่บเหมือนกัน
แซ่บคนละแบบเนาะ
นี่มันก็แซ่บ ทางนู้นมันจะแซ่บแบบรสจัดๆ
โอ้
แซ่บคนละแบบ
คนละแบบ
แม่น
กินแล้วหุบปากไม่ค่อยลง
นัวคนละอย่าง
มันแซ่บจนหุบปากไม่ค่อยลง พอกินเข้าไปน้ำแข็งอยู่ไหน
<laughs> กินน้ำแข็งแฮงบ่เว้าเองนะพี่ เผ็ด
เผ็ด รสจัด รสจัด ทางจันทร์ตราดเขาจะกินอาหารรสจัด
โอ้
รสเข้มข้น ถ้ารสเบาๆ เขาบอกไม่อร่อยเลย
เคยกินเนาะ เคยกินแบบนั้นนะ
เขาเกิดมามันเคยกินอย่างนั้น
อ๋อ แม่น
อาหาร แล้วอาหารทางนู้นก็กินไม่ค่อยได้ อาหารทางเชียงใหม่ เชียงราย
ส่วนหลายอาหารหลักอยู่แถวนั้นแม่นหยังส่วนหลาย
กินอาหารเบาๆ จืดๆ
โอ้ อาหารหลักอยู่แถวนั้นนี่เขาเฮ็ดแบบใดกิน
เพราะว่าเอาอาหารทางเชียงใหม่หรืออะไรนะ ทางจันทร์ตราดเขามันรสเบา เขาไม่อร่อย
โอ้
เดี๋ยวนี้เขาจะพัฒนากลมกลืนก็ได้ จะได้แล้ว ตอนเลย มันเลยดูในคลิป มันก็เห็นในคลิป เราได้เรามา เรามาเห็นอย่างนี้
ไม่เหมือนที่คิดบ่
มันก็เหมือน ไม่เหมือนในคลิป
เอา มันคนละหม่อง ส่วนหลายมันอยู่ทู่แถวอันน่ะ คนละเมืองของแขวงนี่
ก็ไปถ่ายมาก็ไปภาพไปในคลิปนะ
แม่น แม่น
มันก็เหมือนว่าบ้านหลังคาก็ไม่มี
บางทีเนาะ เฮาไปถ่าย
ก็ไม่มี ก็ไปอย่างนี้
ไกล เพื่อเฮามาตัดอยู่กัน ไกล ไปถ่ายอยู่นู่น คนละจังหวัด ถ่ายที่ไทยเอิ้นแบบนี้ ค่ะ ทางเฮาก็คนละหมู่บ้าน คนละเมืองแบบนี้เนาะ
แม่น อยู่บนเมืองแถวนั้นมันสิแม่นแถวขึ้นไปแถวเหนือนี่ แถวนั้น
แล้วบ่าวอะไรอะ ติดเข้าไปที่หนองเข็มอะ ติดเข้าไปช่างแก้วไปอะ
บ่าว บ่เตียงบ่
ไม่ใช่
บ่าว
ผู้หญิง ผู้หญิง
เออ ผู้หญิง อันสาวบุญบ้านเฮา สาวบุญบ้านเฮาเนาะ สาวบุญมา
บ่าวก็ผู้ชาย
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิง
สาวบุญ
สาวบุญ
จ้า
สาวบุญมา สาวบุญมา แล้วนี่สาวอะไรอะ
สาวบุญมาบ้านเฮานั่นน่ะ นี่น่ะบุญมา
ชื่อคือกันแต่ว่ามีสองคน
มีสองคน
เออ ชื่อ
เหมือนบ่าวสีจันทร์น่ะ บ่าวจันทร์น่ะมีสองคน
จ้า จ้า
แม่น
คนที่ไปกดเอาไอ้บ่าวจันทร์ Chanel
จ้า บ่าวจันทร์ Chanel นะ แม่น บ่าวจันทร์ Chanel ตัวที่ว่า อันทีมงานของเขียนทอง
บ่าวเข็มทอง
จ้า
ผมมันกดไอ้บ่าวจันทร์พ่อแฝดน้อย
จ้า แม่น แม่น
ມີຫຼາຍບ່າວຈັນເນາະ.
ทีแรกผมก็
ຊື່ມັນຄ້າຍໆກັນເນາະ.
กดเป็นไลน์เพื่อนก็บ่าวเตียงทองเหมือนกัน
โอ้
พอเตียงทองเขามันวุ่น เอาใหม่ เอาใหม่ ไปกดเอาบ่าว
อ๋อ
พอแขวนหน่อย
โอ้
เฮ้ย ไม่ได้ มันแบบติด
ติดเลย
มันจะมี
ตัวล็อกอะ
ที่บอลเหมือนกันก็มี
ถ้าปั่นจักรยานก็ต้องเอาแบบว่าไม้แขวนสันติดกับรถ
ติดกับแฮนด์ ติดกับแฮนด์ ติดกับตรงแขน
อันนี้เขาใช้มือไปได้เนาะ
มีตัวปรับ
ເພາະວ່າເຂົາຄິດເປັນຊຸດນີ້ເນາະ ຊຸດໜຶ່ງມັນມີອັນນັ້ນນະ.
เลย
ແມ່ນ.
คุณจะไปตั้งไว้กี่วันก็แล้วแต่
ก็เป็นชุดแหละ ชุด
มันยังไคโทมันแดดเนาะ ทางเขาเฮือน
จะเอากี่วัน
ยังไคโทมันแดด
บางทีก็มีคิวต่อ
ศพที่ไหน
อ๋อ
ສົບ
อยู่
ນີ້ ຢູ່ຂ້າງໆນີ້.
เออ อยู่ที่บ้านเรานี่ เขาบ่ลงวัด
อ๋อ
ສ່ວນຫຼາຍເຂົາມີແຕ່ເຮັດຢູ່ໃນເຮືອນເລີຍ ວາງໄວ້ຢູ່ເຮືອນເລີຍ.
เขาไม่เอาไปวัด
ทางไทยอะ ส่วนใหญ่ก็จะไปวัด
ໂອ້ ໄປວັດເນາະ.
เขาสะดวกการเลี้ยงคนอะไร
ทำบุญกับคุณตาเนี่ย เพิ่นก็ทำอยู่ที่บ้าน เพิ่นไม่เอาลง
มันเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเราก็ไว้บ้านก่อน
เขาไม่มีเมรุป๋า
มันเป็น
ไม่มีศาลา
นี่
เดี๋ยวนี้เขาจะไว้มีศาลงศาลา ไว้สะดวกสบายหมด แขกต่างบ้านต่างเมืองมาพัก
เขาจะไม่ไว้วัดเหมือนคนไทยอะ
เหมือน
เหมือนบ้านเรา
เซโน
ໂອ້ ເຂົ້າໄປພັກຢູ່ໃນເຊໂນນີ້.
มื้ออื่นหรือว่าพรุ่งนี้ก็ไปบ้านน้องเข็มบ่
จะนัดกับน้องเข็มนะ
โอ้
ให้เงินช่วยเหลือในเรื่องของการกินอยู่ การรักษาตัวมาได้ระยะหนึ่งแล้ว
ເພາະວ່ານ້ອງເຂັມເພິ່ນເປັນຫຍັງ ເປັນໄທຣອຍບໍ່?
ที่มานี่จะหมายถึงว่ามาเยี่ยมน้องเข็มเลย
ใช่ ใช่ นั่นก็คือ
ให้บ่าวจันทร์เนี่ยเข้าไปที่
จุดหลักๆ ก็คือจะมาหา
ไปซื้อมุ้งซื้ออะไรให้ก่อนเลย
ແລ້ວກໍເມື່ອຍ
แล้วก็มีเบา
แล้ววันนี้แจกไปแล้วบ่
มันมีส่วนหนึ่ง
เข้าไปหลายราย
ได้ แม่น แล้วอีกส่วนหนึ่งต้องรอให้ทางอาจารย์เนี่ยเขาจัดการบริหาร
ຫາກຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປຫາເນາະ ນ້ອງເຂັມນີ້ເນາະ. ຍັງ. ໂອ້ ມານີ້ ມາພີ້ເລີຍ.
เด็กหญิงเตี้ย เด็กหญิงเตี้ยหรือเด็กหญิงเตีย
ที่ป๋าจะไปหานะ
เขาสั่งมาให้ไปหาเด็กคนนี้ด้วย
ฝั่งไทยอ่ะ เขาฝากมา
ໃຜກໍ
เขาบอกว่าอยากให้
ให้ผมเนี่ยไปหาเด็กคนนี้ด้วย
เตี้ย
ໂອ້
แต่ยังไม่ได้ไปบ่
ไปให้เงินให้ทองเด็กคนนี้ด้วย
ໂອ້
จะรู้อยู่ที่ไหน
แต่ก็บ่ฮู้ว่าเขาอยู่บ่อนใดอีก อ้าว แล้วปลาอะไรจังฮู้ซะ
ก็ดูในคลิป
ในช่องอันน่ะ ไปนะเห็นอยู่
น้องเตี้ยบ่
ผู้หญิงเตี้ย
น้องเตี้ยน้องเตี้ยอะไรอะตัวเล็กๆ
น้องเตี้ย
ที่พ่อไทยแม่ลาวอ่ะ
อยู่ที่หมู่บ้านที่คิดจะว่าคิดเขาว่าอันแสนบ่จัก
เออ แม่นเลย
ไกลไหม
ก็
ก็สิไกล ไกลเติบได้ เฮาไปบ่นั่นได้
ไกลแล้วก็เราก็ไม่ไป
เนาะ ป้าจะไปสร้างบุญ
เดี๋ยวเอาไปคนละแสน
พ่อแฝด
ครับ
ป้าเพิ่นว่าอยากจะไปช่วยทางครอบครัวที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตนี่
โอ้ ได้ ได้ ได้
ไปทำบุญ
เพิ่นบอกว่าจะไปทำบุญเพิ่นว่า
โอ้
เออ ให้พ่อแฝดน้อยพาไป
ก็บ่ได้ไกล ใกล้ๆ เนาะ นี่ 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 ใกล้ๆ
อันนี้จะกางเต็นท์นี่เต็นท์ไปกางนี่
แม่น แม่น ถ้าว่าเข้าไปก็ต้อง
เดินไป
เดินไปก็ได้ เดินเลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่แหละ
เออ ก็
พอดีเลาะทุ่งนาเลย
เออ
เลาะทุ่งนาไปเลย
ไม่ต้องเอารถไปเนาะ
เดี๋ยวมันจะเย็นค่ำ
ครับ ครับ
เพราะเดี๋ยวไปที่บ้านน้องหนิงอะไรอีก ใช่ปะ
ไป ไปไหนก็ไปไป
ตอนนี้ 3 โมงครึ่งแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าไป
เนาะ พ่อแม่พี่น้อง
ไปเคลียร์ที่
พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
ใช่
กะทาง FC ทางฝั่งไทย
ที่พักไม่ได้ นอนบนรถเลย
เยี่ยมยามทางฝั่งลาว
เพิ่นมาแต่จังหวัดตราดเนาะ
จะไปช่วยทางครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเนาะ กำลังจะเดินทางไปพี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นเนาะ โอ้ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังจะเดินทางไปพี่น้อง ตอนนี้ก็อยากทำได้เนาะ เพราะว่าอยากให้เพิ่นไปช่วยเหลือทางครอบครัวของที่เพิ่นเสียชีวิตก่อน โดยเพิ่นก็เป็นสายบุญ โดย
ก็มาครั้งแรกทำอิฐเนาะ ว่าง่ายๆ มาครั้งแรก
นี่แหละพี่น้องเนาะ FC ทางฝั่งไทยสายบุญแท้ๆ พี่น้อง โอ้ ทางป่าเพิ่น
ฮู้จักอยู่บ่ใส่
พกเงินมาเยอะ ฮู้จักอยู่บ่ว่าใบหยัง
เออ ถามว่าใช้เป็นบ่
ใช้เป็นบ่
ใช้เป็นบ่ป้า
ไม่ค่อยเป็นนะ
ไม่ค่อยเป็น
อ๋อ ไม่ค่อยเป็น
โจ๊กน้อง เดี๋ยวเอาไปทำบุญเขา แสนนึง
200,000
คนละแสน เราไปทำบุญให้เขา
โอ้
แสนนึงมันเท่าไหร่
แสน
แสนหนึ่งก็ 200
เดี๋ยวนี้สิบ่ได้ ได้ 200
บ่ถึงเนาะ
600,000 นะบ่
แสน
แม่น
ไปทำบุญกัน
โอ้ โดยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังจะเดินทางไปทำบุญแล้ว
ก็บุญใครทำก็ไม่ใช่ไปทำเผื่อกัน
ป๋าผมทำบุญร่วมกับป๋านะ 100,000 นะ สาธุ
โอ้ เพิ่นก็ทำบุญนำกันพี่น้องเนาะ
สาธุนะป๋านะ
ทำบุญด้วยกัน
อนุโมทนา
เจ้าเนาะ ผ่านไปนั่นก็แม่นการโอ้ลมเนาะ ที่เพิ่นเป็น FC ของพ่อแฝดเนาะ ที่มาทางฝั่งไทยเนาะ ก็มาโอ้มาลมนำเพิ่นเนาะ โดย โดยเนาะ และสุดท้ายนี้สาวบุญมาก็ขอขอบอกขอบใจสำหรับผู้เบิ่งผู้ชม หรือว่าผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะ ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจ และสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ